เปิดมาก็เห็นหน้า เห็นหน้าผู้ใดวะ เห็นหน้าคิวยากบ่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน บ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้อง อาเนยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังกะเกียมสิเตรียมออกมานาพี่น้อง จักสิมานาท่งใด จักสิไปทางใดดี ยังงงอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย สิไปดำนาดีหรือสิไปหลกกล้าดีเนาะ ฝนก็ยังตกรินอยู่พี่น้องเอ้ย คิวยากมาแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง หลานชายก็ได้ เมื่อวานแม่น้อง อาเนยก็ลงคลิปเดียวเนาะ ให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ ก็ฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชม ฝากให้กำลังใจแม่น้อง อาเนยพี่น้อง
ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ นั่นไงว่าอร่อย
โอ้ คิวยาก นะพี่น้อง ฮูปแม่ใหญ่เนาะ แม่ใหญ่ที่ว่าน้องตาลอยู่นำตะกี้นะพี่น้อง แม่ใหญ่ที่น้องตาลอยู่นำตะกี้นะ เพิ่นเสียชีวิตแล้วพี่น้องเอ้ย ฮูปแม่ใหญ่ แม่ของแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง อันนี้ฮูปตอนแม่น้อง อาเนยแต่งงานเนาะ <laughs> พี่น้อง สภาพเดี๋ยวนี้กับตะกี้พี่น้องเบิ่งมาชม ตอนฮูปแม่น้อง อาเนยเนาะพี่น้องเนาะ แต่งงาน นั่งกับเจ้าสาวปลอมพี่น้อง คิวยากแม่บักหลายังเฮ็ดหยังอยู่ลูก หึ มาลูก คิวยากเอ้ย บักหลา เออ ขี้มูกย้อยเป็นหวัดบ่ลูก หึ ขี้มูกหลาย้อยเป็นหวัดบ่ อาเนยไปเฮ็ดตะนอกเด้อ เด้อ คิวยากเอ้ย ว้าย คือเสียงใหญ่แท้เว้ย ฮะ ฮะ
แม่ว่าแต่ตูนได้ไหม
บ่าวเสือน้อยก็เตรียมออกมานาพี่น้อง เพิ่นนอนถ่าแม่อยู่ อาบน้ำแล้วแล้วนอนถ่า เอ๊ะ ว่าละยิ้มปุ้ยแล้วบ่ลูก โอ้ย เมื่อวานป้าลุงบ่เห็นบักหลาเบิดมื้อเลยบ่ ไอ้เสือ อยากนอนนะ เมื่อวานนี้ป้าลุงบ่เห็นบักหลาเบิดมื้อเลยบ่ลูก อู้ หลับเลยพี่น้อง นอนเดี๋ยวแม่ก็อุ้มเพิ่นออกมานาเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เตรียมออกมานอนหลกกล้าพุ้นแหละ อยู่เถียงพุ้นแหละ ตัวหลับแล้ว เตรียม แม่น้องอาเนยก็เตรียมถุงแบบใส่ผ้าห่มผ้าห้องอู่ลูกอิหยังเนาะ เมือนาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ให้กำลังใจเข้ามาหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกอ่อนเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ คนบ่หลายพี่น้องเอ้ย บ้านเมืองหมูดำแซวๆ เฮาก็อยากแล้วเนาะ สิอยู่ซื่อๆ บ่ได้ดอก อย่างนั้นแหละ สู้ๆ ไปพี่น้อง นอนเงียบอยู่ว่าเสือกันฮะ <laughs> ไป แม่น้องเนยก็เตรียมของก่อนพี่น้องเอ้ย เวลามีค่าเนาะพี่น้องเนาะ ทีแรกก็ลุยๆ ต่อไปพี่น้อง ลุยจนแล้วพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย สิลักลกกาพ่อใหญ่จ่อยบ่มื้อนี้หรือแนวใดแหละ เสือน้อยก็ยิ้ม แป้งถามนะ พี่น้อง น้องเสือน้อย น้องเบาคิวซัง <laughs> น้องอาเนย น้องแตะ น้องแตะเพิ่นมาเอาน้องพี่น้องเอ้ย มากับน้องคำน้ำโศกเนาะ อาเพิ่น เพิ่นกล้วยทั้งสองอู่เลยพี่น้อง ซ้ายนี่ แล้วก็ซ้ายนี่ สุดยอดเลย แตะ สุดยอดเลย โอ้ย อาเนยก็นอนอยู่ นอนนะลูกเด้อ พากันนอนเด้อ ย่านเด้อลูกเด้อ มาทางนี้ ไอ้เสือน้อยพี่น้อง เมินตาเข้ามาอีกแหละ แม่เอานมให้กินเนาะ แม่ก็สิลงลกกาแล้วตอนนี้ นอนลูกนอน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง แม่น้องอาเนยก็สิไปลกกาพี่น้อง น้องนัดกับน้องคำลกถ่าอยู่เนาะ น้องอาเนยก็ลกขึ้นมาอีกรอบพี่น้องเอ้ย ลงไปลกแล้ว แล้วขึ้นมาอีก มาเอานมให้น้องเสือน้อยกินแล้วก็ลงใหม่ หมากหญ้าก็หลายหลาย ถ้าลกกาได้หลายมื้ออื่นก็สิไปดำนำกันพี่น้อง มีน้องนัดน้องคำมาลกซอยเนาะ มัน เพราะว่าเด็กน้อยหลาย หน่วยๆ พี่น้องเอ้ย เอาลูกเอาหลานซอยกัน แล้วก็มาลกนำกัน มื้ออื่นยังสิไปดำ ทันได้กาหลายพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดก็ยังบ่จักพี่น้อง ป้าเธอลกได้ลายไว้แท้น่ะ
นอนมาได้
นอนไปแล้ว คิวสร้างกันสออยากนอน
สบายดีพี่น้อง อยู่ข้างกันนอนแล้ว
เพิ่นหายอยากนอนนะ
อีกร่างอยากนอนสบายดีพี่น้อง
ตาจนมื่นสิบ่ขึ้น
มาลูกกะพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นลูกอ่อนทั้งนั้นแล้วมาลูกกะ
นี่ลืมตังมาสอมกะแล้วก็ย่า
เฮ้ยบ่แม่นเด้อเว้ย
<laughs>
แม่นอยู่บ่เฮ้ย
เป็นลูกอ่อนทั้งนั้นเลยปะ
สาวโสดได้ทางนี้น่ะได้ คือกันซะ
<laughs> โสดผัวบ่อยู่เนาะ
บ่มีบ่ไปอยู่
ฮะกะโสดสองวันนี้มันบ่ เพิ่นมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย <laughs>
ได้เข็มลายเนาะ
แม่นลกผ่าไปนะไอ้กะยังไง
มันแตกก็บ่นั่นแหละเอาไปดำ
เนาะ
โอ้ยยอดมันยังงาม
ยอดงามบ่ยอดบ่ได้ตายบ่
บ่ คือยอดนางงาม ยอดนางงาม
ถ้ายอดงามนะเอาโลด ตอนนี้ก็มัดกะเฮาพี่น้อง
กะก่อนพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ยกะกันนับ
น้ำหน้าก็มีเบิดคู่ทงเลยพี่น้องเอ้ยทงนี่ก็บ่อึดน้ำ
หน้าที่เดียวกับเป็นขาพี่น้อง
เวลามีค่าตั้งมาตอนนี้จักพี่สังพี่ยาพี่น้องเอ้ยจังได้ก็สู้ๆต่อไปพี่น้องมาน้องอเนยนะ ขอบบุญขอบคุณเด้อที่เขามาให้กำลังใจมาน้องอเนยตลอดเนาะ จังได้ก็สู้ๆไปกับแม่น้องอเนยเด้อพี่น้องส่งกำลังใจเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ จะได้แม่ลูกอ่อนให้จังได้แหละพี่น้องเอ้ยอย่าพาเบื่อได้พี่น้องลูกแม่จืดนี่ ดำหน้ายังเป็นเดือนไปจังสิแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จังได้ก็ได้เอาเฮ้ยงัวเห็นได้เฮ้ยบาทนี่
ข้าวเลี้ยงจังหน่อยกัน
จังได้จะปล่อยมาบ่
เราต้องปล่อย ให้มันหิวๆสักก่อนให้มันจังอยู่
โอเคให้มันหิวจังอยู่แล้วก็เลี้ยงปล่อยมันอิ่มอย่าเอาข่าวนอกบาทนี่ สิโลกาลาดงัวนำพี่น้องเอ้ย จังได้ก็ได้พญาจอยเพิ่นไปดับหน้าผู้ หน้าต้นตาลผู้
เอาเนยได้เห็ดยังอยู่อัน
อันนี้ก็นอน
เอาเนยกับรับ
หางยังบ่รับดอก นอนเล่น นี่ก็มาลกกาต่อพี่น้องลกกากับน้องค่ำเพิ่น
เขาแข่งกันพี่น้องเอ้ย
ลกหมัดไผหมัดมันสบายดีพี่น้อง
ลกแข่งแข่งตอกได้พี่น้องบ่แม่นแข่งอันทุกคนเด้อ แข่งต่อให้ต่อเบิดได้ไวแล้วก็ ยันเด็กๆตื่น
เร่งไปเร่งพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ยเสียกมาหัดคอสปตายบ่นเออ เวลามีค่า <laughs> เวลามีค่าพี่น้อง น้องคิวกับน้องเสื้อหน่อยนอนเนาะ
แม่น
เออ อาเนยเอิ้นแม่มาเอาน้องเนี่ยเออเออลูกเออเออกล้วยถ่าลูกกล้วยถ่า เออเออเออแป๊บนึงลูก ลูกได้มาก่อน ลูกให้ได้มาก่อนลูก อุ้ย หาสงัวกินเลย น้องเอาเนยเอาน้องถ่าพี่น้องเอ้ย เอิ้นอีแม่มาเอาน้องแน่มาซัน
น้องอยากไปเลี้ยงงัว แยกงานกันออก แยกเวียกกัน ถ้าน้องนาดบ่เลี้ยงงัวพยายามจะเทิกดำหน้าอีกแล้วจะถึงมาเลี้ยงงัว
เออลูกเอาไปแล้ว ลูกขาแล้วลูก
เป็นร้านอยู่เด้อ
เออเออเออ น้องเสือหน่อยก็ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้อง เฮ้อ บ่แม่นสิอยู่พี่พาพี่ทั้ง เออยังลูก อุ้ย ตื่นแล้วบ่เฮ้ยบ่บักหลาฮ้อนบ่ โดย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 บ้าพ่อ คิวยากพูนบ้าเถอะ
มาโกชีเลชิตา มาโก
คิวยากก็ตื่นเลยเล่นกับน้องอาเนยอยู่
มาโกชีเลชิตา
เว้อบ่าวคิวยากเพิ่น ข้านมาข้านมาหาอ้ายนี่ ข้านมาแล้วก็มายมหนากัน ข้านมา เพิ่นหากระตื่นเพิ่นเอาเอ้ยน้องอาเนยก็เอิ้นเพิ่นเอาก็เอิ้นแตะเพิ่น
เดี๋ยวอย่าไปเฮ็ดน้องเลย
ได้ลูกฮะ บักหลานได้ลูกคนเก่ง คิวยาก จักไผมาแล้วผู้